มีเมียใหม่นะคะระรานเมียเก่าโดยการที่ส่งรูปของพ่อเนี่ยไปให้ลูกสาววัย7 ขวบทางด้านของป้าแล้วก็น้าบอกทนไม่ไหวแล้วต้องแจ้งความดำเนินคดีส่วนฝ่ายชายเตรียมจะฟ้องหย่าบอกว่าทำแบบนี้กับลูกรับไม่ได้จริงๆเหตุการณ์นี้นะคะเป็นภาพหลักฐานเดี๋ยวจะมีภาพหลักฐานขึ้นมานะคุณผู้ชมหลักฐานที่แม่ของเด็กหญิงวัย7 ขวบเนี่ยเขาแคปภาพเก็บเอาไว้เพราะว่าเมียใหม่เนี่ยตามมาระรานไม่หยุดเลยโดยการที่ส่งรูปอวัยวะเพศของพ่อเด็กส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวแล้วแม่แท้ๆของเด็ก7 ขวบทนไม่ไหวจริงๆค่ะก็เลยเอาเรื่องนี้ไปบอกกับป้าแล้วก็น้าสาวของเด็กบอกว่าให้ช่วยเหลือหน่อยแล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดีให้หน่อยเพราะว่าเป็นแบบนี้มาหลายครั้งแล้วทนไม่ได้จริงๆเพราะว่าเด็กไม่รู้เรื่องอีโหน่อีเหน่อะไรแล้วต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ป้าของเด็กหญิงวัย7 ขวบเล่าค่ะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน้องชายของเธอก็คือพ่อของเด็กวัย7 ขวบนะคะน้องชายแต่งงานกับเมียคนแรกซึ่งรับราชการแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสอยู่กินกันมาปกติจนมีลูกด้วยกันทีนี้ต่อมาน้องชายไปมีภรรยาอีกคนนึงก็จดทะเบียนสมรสกันซึ่งน้องสะใภ้คนแรกไม่ได้สนใจอะไรก็ใช้ชีวิตทำงานหาเงินเลี้ยงดูลูกปกติแล้วก็ไม่เคยแสดงอาการหึงหวงหรือว่าระรานแต่กลับกลายเป็นว่าเมียใหม่เนี่ยแหละไประรานเมียคนแรกซึ่งตอนนี้เป็นอดีตเมียไปแล้วแล้วก็ใช้ไลน์ของน้องชายไปต่อว่าด่าทอแต่ที่หนักสุดๆเลยต้องมาร้องเรียนเนี่ยก็คือส่งรูปอวัยวะเพศของน้องชายของเธอซึ่งเป็นพ่อของหลานส่งไปที่โทรศัพท์ของหลานที่อายุเพียงแค่7 ขวบแรกๆเนี่ยน้องสะใภ้คนแรกไม่เคยมาบอกนะแต่ตอนหลังเนี่ยน่าจะทนไม่ไหวละก็เลยมาบอกกับเธอเธอก็ตัดสินใจเลยว่าเดี๋ยวจะร้องเรียนขอความเป็นธรรมต้องการให้น้องสะใภ้คนปัจจุบันหยุดพฤติกรรมระรานสักทีเพราะว่าเธอเนี่ยสงสารหลาน
มันทนไม่ไหวกับพฤติกรรมน้องสะใภ้คนใหม่อะค่ะ คุกคามหลาน7 ขวบ เคยคุกคามพ่อแม่ที่บ้าน พี่ๆน้องๆคุกคามหมดเลยแต่ไม่ติดใจ แต่ติดใจที่ว่ามันทำกับเด็กได้ยังไง ส่งภาพลามกอนาจารของตัวเองส่งไปให้ในแชทส่วนตัวเด็กเลยอะค่ะ แล้วแม่เด็กก็แคป หน้าจอส่งความช่วยเหลือมาทางญาติ ว่าให้ช่วยหน่อยทนไม่ไหวแล้วสงสารลูกไม่อยากให้ลูกกระทบกระเทือนจิตใจ เอาไว้ฝ่ายคนก่อเรื่องเนี่ยค่ะมาปรามให้หน่อยเพราะสังคมทุกวันนี้มันเรื่องนิดเดียวทำให้เป็นปัญหาเยอะ แล้วก็อยากให้ เอาตัวมาถามดูว่าทำทำไมทำกับเด็ก
ส่วนพ่อของเด็กค่ะเล่าบอกว่าหลังจากที่อยู่กินกับภรรยาคนใหม่มาก็ติดต่อกับภรรยาคนเก่าบ้างเพราะว่าต้องคุยกันเรื่องลูกแต่ว่าภรรยาใหม่หึงคิดว่าตัวเองยังมีความสัมพันธ์กับแม่ของลูกอยู่ก็มักจะมีปัญหาทะเลาะกันระหว่างคนเก่ากับคนใหม่ตลอดจนมามีเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยแหละเมียใหม่แอบมาดูมือถือของเขาเห็นว่ายังเป็นเพื่อนกับเมียเก่าอยู่นี่แล้วก็ยังเป็นเพื่อนกับลูกใน Facebook อยู่ภรรยาใหม่เนี่ยก็เลยใช้ Facebook ของเขาทักแชทไปด่าแม่ของลูกพร้อมกับส่งภาพลามกอนาจารไปให้จนแม่ของลูกรับไม่ได้แล้วก็บล็อกเฟซหนีไป เท่านั้นยังไม่พอค่ะภรรยาคนใหม่ยังส่งภาพลามกไปให้ลูกสาววัย7 ขวบอีกแม่ของลูกบอกทีเนี้ยมันรับไม่ได้จริงๆต้องไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วที่ผ่านมาการที่ผู้ใหญ่มีปัญหาทะเลาะกันส่วนตัวของคุณพ่อเนี่ยก็มองว่ามันเป็นเรื่องสัจธรรมนะ
ค่ะ อืม
แต่ทำไมต้องมาก้าวก่ายลูกสาววัย7 ขวบแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้ทนไม่ได้จริงๆลูกใครใครก็รัก
ไปเข้าข่ายหรือว่าไปคุกคามลูกพี่ไม่สามารถยอมได้ ครับเป็นลูกใครใครก็ไม่ยอมครับผม
สถานะเนี่ยครับปัจจุบันกับแฟนใหม่เนี่ย
พี่จดทะเบียนครับผมจดทะเบียนสมรสกันตอนนี้ยังไม่ได้หย่าแต่ว่าเมื่อ2 วันที่ผ่านมาพี่ได้ปรึกษาทนายแล้วพี่จะเอาประเด็นเนี้ยประเด็นที่เขา หนึ่งเขาด่าบุปการีพี่หยาบคายใช้ถ้อยคำหยาบคายด่าซึ่งมีแชทด่าไปผ่านพี่สาวบ้างด่าผ่านน้องสาวบ้างด่าผ่านพี่มาบ้างซึ่งมีหลักฐานทั้งนั้นแล้วก็ประเด็นที่2คือเขาไปคุกคามเด็กอายุ7 ขวบซึ่งเป็นลูกสาวพี่ด้วยสื่อลามกอนาจารซึ่งไม่สมควรทำ คือคนเราถ้าเกิดว่ามีจิตสำนึก ไม่ถือว่า
หลังจากที่พ่อเด็กออกตัวว่าจะหย่านะคะฝั่งของเมียใหม่มีการโพสต์ท้าตามนี้เลยคุณผู้ชมข้อความบอกว่าฝากถึงพี่ยันนะคะ
เออ
ถ้าอยากจะได้ใบหย่าไปฟ้องหย่าเลยค่ะใหม่ไม่หย่าให้ค่ะโพสต์ท้าแบบนี้เลยนะถึงพี่ยันบอกว่าถ้าอยากได้ใบหย่าไปฟ้องเอาเพราะว่าเธอไม่ยอมนะคะ
ครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าฟ้องขึ้นมาจริงๆก็ต้องให้ศาลท่านพิจารณาประกอบกับพฤติกรรมต่างๆมากมาย
อืม ครับพี่ยันนะค่ะเออ
นะคะ